ความคืบหน้าล่าสุดจากกลุ่มของ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยทนายเกิดผลแก้วเกิดได้โพสต์ข้อความผ่านกลุ่มของ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนไว้ว่า คดีหมิ่นประมาทของผมและคดีละเมิดอำนาจศาลที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ เดิมศาลนัด สิบแปด พฤษภาคม แต่เลื่อนไป หนึ่ง มิถุนายนแทน ส่วนคดีฟ้องเท็จที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนัดไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบห้า พฤษภาคมยังไม่ทราบว่าศาลจะเลื่อนหรือไม่ ทั้งสองคดีจะมีการแก้ไขคำฟ้อง คำขอท้ายฟ้องให้นับโทษต่อจากคดีอื่นอีก ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก คดี เราลองมาฟังความคิดเห็นกันเลยนะคะ จัดกันยาวไป กี่กรรมเนาะผักบุ้งแปลงนี้ อาจไม่น่าจะติดคุกเพราะมันบอกจะพลีชีพ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ อยากปากเสียก็รับกรรมไปกรรมติดจรวด เอามันให้จือ สู้ๆครับ เอฟ ซี ทนายเกิดผล คดีคงใช้เวลานานมากครับ อ่านเจอว่า เอฟ ซี เขาจะลงชื่อกันเป็นพยานหมื่นกว่าคน สืบพยานกว่าจะครบ โจทก์คงเหนื่อยใจถอนฟ้อง กลุ่มของก้าวไปกับษิทราได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เคยได้ยินไหมทนายหมื่นคดี เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือขี้หมายังมีแมลงวัน เหนือกล้วยยังมีอาคม แม้ฟ้องแพ่งคุณลุงจะเรียกเงินช่างคิดได้ เจอสิเจ้าค้าเต็มๆ ทนายพี่โจ้ เราฟ้องแย้งเรียกเงินสามแสนกลับ ศาลรับฟ้องแย้งด้วย จะเป็นกล้วยเสียเงินเองเปล่า วันนี้นัดพร้อมที่ศาลแขวงดอนเมืองนะจ๊ะ เรามารอคอยฟังข่าวกันว่าใครต้องจ่ายกันแน่ ไม่อยากจะคิดดังเลยว่าใคร มีข่าวคืบหน้ายังไงจะแจ้งให้ทราบค่ะ เราลองมาฟังความคิดเห็นกันเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กินกล้วยเจ้าค่ะ ท่านต่อมาค่ะ อาคมแผลงฤทธิ์ซะแล้ว เฮ้อได้ไม่คุ้มเสีย อยากได้เงินเขาพริบตาเดียวกลายเป็นว่าจะเป็นคนเสียซะเอง กล้วยโง่แต่อวดฉลาดปากดี ด่วนๆค่ะรอ โลภมากลาภหายกลายเป็นว่าต้องเสียค่าลาภ แอบหัวเราะเบาๆค่ะ เดี๋ยวเขาตกใจ กล้วยบอกได้เงินจากปีมาเยอะและแบ่งๆให้ลุงใช้มั่ง กล้วยบอกเหลือๆ ซวยแล้วครูปรีชาไอ้กล้วยกระจอก จัดไปค่ะท่านกุนเชียง รอรอค่ะ ความจริงก็คือความจริงค่ะทนายหมื่นคดี คุณทนายอาคมยังไงยังไงเนี่ย อย่าลืมนะคะ เลี้ยงจ่อลพบุรีเลยนะคะ หาเรื่องซวยแล้วไอ้กล้วยปิ้ง ทำหน้าแบบนี้มีเลสไนนะคะ ทนายโจ้ ของกลุ่มก้าวไปกับษิทราได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่า อุ๊ย เก่งแต่ไลฟ์สด ปากก็บอกว่าสละแล้ว เพื่อชาติ เพื่อแผ่นดิน แต่ไงวันนี้มาขอเลื่อนศาลพะนะ อุ๊ย แล้วทนายที่ตั้งมาสิบสองคนไม่มาด้วยหรอ โถโถโถ น่าสงสาร เก็บความขายหน้าบอกลูกเพจ แปดแสนคนด้วยนะว่า วันนี้เจออะไรบ้างอย่าไปเคลมผลงานข่าวชาวบ้านชาวช่องมากนัก เขาเบื่อทั้งวงการข่าวแล้ว ถ้าเป็นสาอายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แม้จะขอตำแหน่งจากลุงรอชาติหน้าเถอะ พูดเกินใบสั่งระวังจะย้อนเข้าหาตัวนะ เราลองฟังความคิดเห็นกันเลยนะคะ สำนึกไม่มี หืม มันขอตำแหน่งด้วยหรอ ไอ้ฉัดจนได้นะ แนะนำลุงมอบให้มันไปเลยหนึ่งตำแหน่งงานสบายๆไม่ต้องโหนไม่ต้องเสือก ไม่ต้องวิ่งหนีบซองน้ำตาลให้เมื่อยตุ้ม ตำแหน่งขอทาน เลื่อนอีกแล้วว่าแล้วมาเพื่อเลื่อนทนายก็ไม่มี โดนจัดอีกดอกด้วย ข่าวมาว่าแปะหน้าซีดผิวออกเหลืองอมแดง เพิ่งรู้จักพี่ว่านั่งหน้าซีดอยู่คนเดียว ขนาดบ้านอยู่สปยังไม่มีทนายไปด้วย มันคงไม่มีเวลาพักผ่อนเพราะวันๆไปร้องตรงนู้นตรวจตรงนี้ เผลอๆอาจติดโควิด เพราะคนไปสนามมวยติดหลายคนแต่ไอ้แปะไม่ไปตรวจเลยไม่รู้ กลุ่มของก้าวไปกับษิทราได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่า พรุ่งนี้ สิบหก มีนาคม ที่ศาลสมุทรปราการไต่สวนที่กบฟ้องท่านประธาน เบิกความเท็จ ฟ้องเท็จ เจอกับทีมโจทก์แน่นอนเพราะทีมนี้ไม่มีคำว่าป๊อต ส่วนจำเลยเห็นท่าเจอกับทุกคนแล้วพรุ่งนี้จะมาไหม เบื่อข้ออ้าง ป๊อตไหมถามใจดู เราลองฟังความคิดเห็นกันเลยนะคะ บันเทิงละแปะ แต่ดูทรงมันไส้เลื่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใจใจหน่อยแปะ อย่าให้เขาว่ามีแต่ราคาคุย รู้ทันกันหมดแล้วค่ะ ถ้าศาลท่านไม่บังคับไม่มาแน่นอน เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขนาดโจทก์ยังป๊อตเลย เป็นจำเลยจะไม่เป็นยังไงน้อ ไม่เหลือเลยค่ะ จากกลุ่มของ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ทีมโจทก์ก็เกินไป รีบเตรียมคดีวันจันทร์เกินไป รู้เปล่าว่าจำเลยเขาติดประชุมหนึ่งละ แล้วอาจจะติดโควิดด้วยนะ ข่าวเซียนมวยลุมพินีติดเชื้อแล้ว คนหนึ่ง แล้วยังมีคนอื่นๆตามมาอีกนะจ๊ะ ยังไงถ้าจำเลยไปศาลโจทก์ก็ยืนห่างๆหน่อยเดี๋ยวจะติดเชื้อ โควิดหรอ เปล่าเปล่า เชื้อตาขมิบนี่แหละ โรคตาขมิบขีดหกเก้า อาการหลักคือระยะฟักตัว ชอบแจกกล้วยแจกดอก เราลองฟังความคิดเห็นกันเลยนะคะ ถ้าเขียดไม่เห็นตะเข้นึกว่าจะไปตัดอ้อยเมืองกาญ ท่านต่อมาค่ะ คุณแมทธิวดินก็ติดเชื้อโควิดแล้วค่ะ สงสารคนทางหลังใช้งานแกเกิน แปะชอบไปสนามมวยเกมเลย สุดยอดครับ ผมบอกได้เลย ไอ้โหนไม่มาครับ ถ้าน้ำลายฟูมปากนี่เชื้อหมาบ้าเลยนะ ไม่ไปแน่ๆ อุตส่าห์บี้เรื่องหน้ากากอนามัยเพื่อหนังสือเชิญประชุมวันที่ สิบหก มีนาคม จากเพจ เฟซบุ๊ก ของทนายอาคมคงสวัสดิ์ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า กบ สิบหก มีนาคมศกนี้เองเป็นโจทก์ในคดีฟ้องเท็จ เองต้องไปศาลนะ อย่าทิ้งฟ้องมันเสียเหลี่ยมนักเลง ฟ้องเองทิ้งเองนักเลงที่ไหนนะ แฮชแท็กอย่ามาอ้างว่าที่ฟ้องไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการนะ เราเรามาฟังความคิดเห็นกันเลยนะคะ แซะเก่งจังกล้าต่อยกับแปะไหม ต้องให้แปะถอดหมวกกันน็อกออกก่อนนะ ท่านต่อมาค่ะ เขาจะมาหรอลูกพี่ เอาให้หงายไปเลยจะได้เลิกหัวล้านสักที หล่อแบบมุมใครมุกเขาแต่เอาว่าเป็นหล่อ นักเลงคนนั้นได้ตายไปบนถนนเมื่อแปดปีที่แล้ว แปะกล่าวเองกลางไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ที่เราเห็นอยู่คือวิญญาณนะคุณพี่ ลอยไปลอยมา ฟ้องเองทิ้งเองนักเลงพอครับ แต่เวลาทิ้งไม่กล้าไลฟ์สดนะครับ ว่าทิ้งฟ้องแล้วกลัวลูกเพจตาสว่างครับ กบบอกตรูอะไปแน่แต่แปะนี่สิจะมาหรือเปล่า ขนาดแปะตอนเป็นโจทก์มันยังไม่มาเลย ฮ่าฮ่าฮ่า นักเลงหว่างโน้นค่ะท่าน หว่างนี้บ่มี ไม่ว่างครับ ช่วงนี้ต้องพาน้องคดีเคอรี่ไปมอบกระเช้าให้นายครับ ยุ่งกับเรียกค่าเสียหายอยู่ขอรับท่าน พักนี้เห็นไลฟ์เกรี้ยวกราด หยาบคายหัวเหม่งเขียวปัดเลย กบอย่าไปตามอย่างโจทก์บางคนนะ เสียเหลี่ยมขวัญใจ เอฟ ซี หมด ปิดตำนานหวยอลเวง หมวดจรูญได้ใช้เงิน สามสิบ ล้านแล้ว หลังศาลยกคำร้องครูปรีชา จากกรณีการแย่งสิทธิ์ลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านมหากาพย์ระหว่าง ร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญ อดีตข้าราชการตำรวจ สภ.บ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี และนายปรีชาใคร่ครวญ หรือครูปรีชา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ต่อสู้ยืดเยื้อมานานกว่า สาม ปีครึ่ง ล่าสุดศาลจังหวัดกาญจนบุรี นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ทนายความส่วนตัว พร้อมด้วยร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญ และนางลาวัลย์วิมูลหรือป้าลาวัลย์ภรรยา พร้อมทีมทนายความ ได้เดินทางมาถึงศาลเพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เลขดำที่พจุดหนึ่งสองสามศูนย์ทับหกศูนย์เลขแดงที่สี่แปดสี่ทับหกหนึ่งที่ครูปรีชาเป็นโจทก์และหมวดจรูญเป็นจำเลยเรื่องละเมิด เรียกทรัพย์คืนที่บัลลังก์ที่สิบ เวลาเก้านาฬิกาโดยครูปรีชาไม่ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาในวันนี้แต่อย่างใดทางนี้ทนายษิทราเปิดเผยว่าหลังศาลอ่านคำพิพากษาว่าวันนี้ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดได้มีคำพิพากษาในประเด็นที่ทาง ครูปรีชาซึ่งเป็นโจทก์ได้อุทธรณ์ในสองเรื่องเรื่องแรกคือคำสั่งที่ศาลชั้นต้นได้มีคำสั่งยกเลิกคำสั่งอายัดเงิน ลุงจรูญซึ่งศาลได้ตัดสินในประเด็นนี้ว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจของศาลชั้นต้นฉะนั้นคำสั่งของศาลชั้นต้นเป็นที่สุดแล้ว ศาลอุทธรณ์จึงไม่รับวินิจฉัยในประเด็นนี้ส่วนอีกประเด็นคือ กระบวนพิจารณาเป็นกระบวนที่ผิดระเบียบโดยให้เหตุผลว่าคดีนี้ได้จำหน่ายคดีไปแล้วซึ่งศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่า คดีนี้ถึงแม้ว่าจะมีการจำหน่ายคดีแต่เป็นเพียงการจำหน่ายคดีชั่วคราวและอำนาจการวินิจฉัยก็เป็นอำนาจของศาลชั้นต้นอีกเช่นกัน ศาลอุทธรณ์จึงมีคำสั่งยกอุทธรณ์ของโจทก์ทั้งสองเรื่องเท่ากับว่าลุงจรูญมีสิทธิ์เต็มตัวในการใช้เงินและคำสั่งที่มีการเพิกถอนคำสั่งอายัดเงินถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายทุกอย่างซึ่งคดีนี้ไม่สามารถฎีกาได้เนื่องจากการที่จะมีคำสั่งยกเลิกคำสั่งอายัดเงินหรือไม่นั้น เป็นอำนาจของศาลชั้นต้นซึ่งศาลอุทธรณ์ไม่มีอำนาจในการพิจารณาในเรื่องนี้ สำหรับคดีหลักที่ครูปรีชายื่นฟ้องลุงจรูญในคดีอาญาหมายเลขดำที่อจุดหนึ่งแปดหกสามทับหกหนึ่ง ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรศาลได้นัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาซึ่งถือว่าใช้เวลาไม่นานก็จะทราบผลในคดีนี้แล้วซึ่งคดีอาญาหากศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ยืนยกฟ้องคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ถือเป็นที่สุดแล้วไม่สามารถฎีกาได้ซึ่งเท่ากับปิดฉากคดีหวยสามสิบล้านบาททันที ทางด้านหมวดจรูญกล่าวว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นมากซึ่งในความคิดตนตนน่าจะอ่านใจของศาลถูก เพราะเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเราผิดหรือถูกแต่คงไม่ขอออกความเห็นถึงอีกฝ่ายเพราะไม่อยากก้าวก่ายทั้งนี้หลังฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็คงจะต้องปรึกษาทนายอีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปอย่างไรก็ตามทนายษิทรากล่าวว่าเราได้มีการฟ้องครูปรีชาและนายวรยุทธ์บุญวงศ์ใส ทนายความส่วนตัว ของครูปรีชาไปแล้วในข้อหาร่วมกันฟ้องเท็จโดยศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่จะถึงนี้และหากศาลอุทธรณ์ได้มีคำพิพากษาในคดีหลักออกมาชัดแล้วว่าตกลงกรรมสิทธิ์ของลอตเตอรี่ดังกล่าวนั้นเป็นของผู้ใดเราก็จะมีการดำเนินคดีกับทางพยานที่มาเบิกความเท็จต่อ